เบื้องหลังเบื้องหลังก่อนจะซ้อมท่านผู้ชมดูสิแต่ละนางนั่งบ้างยืนบ้างยืนพักบ้างรอเวลาพร้อม,อมตอนนี้กำลังรอความพร้อมนางรำก็จะ,ะยืนบ้างนั่งบ้างพักผ่อนบ้างระหว่างรอนะครับอันนี้คือเป็นเบื้องหลังเป็นไงบ้างวันนี้บรรยากาศสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างวันนี้นะ่ะ วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกค่ะไม่ค่อยสนุกเหรอมันไม่ค่อยร้าใจเนาะร้าใจหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอนู้นที่ช่วงช่วงที่สองอะไรนะครับอ๋อเป็นที่กลองเขาบอกว่ารำามณีทอดปีทอกลองใช่ไหมนี่ครับอ๋อแสดงว่ารำามณีทอปิดทอกลองใช่ไหมครับสุภาพเดิรับก่อนเดี๋ยวช่วงที่สองน่าจะดีเนาะนี่เป็นช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรากำลังเช็คไมค์เช็คกลองเช็คทุกอย่างโอครับโอเคขอบคุณมากนี่นี่คือเป็นคำนางรำเป็นไงบ้างวันนี้นางรำพอสู้ไหวไหมไหวค่ะไหวเนาะแต่กลองแต่กลองไม่ไหวใช่ไหมกรองไม่ไหวโอเคงั้นนี่คือบรรยากาศผู้ชมล่าสุดตอนนี้บรรยากาศตอนที่ระบาดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะ กำลังเช็คคาเครื่องดนตรนนนีคือหญิงหลังไรรยาเปต,ตอนนี้เป็นกำลังทดสอบคู่นหนึ่งเป็นบรรยากนาศเก็บต่อ รยากาศนะครับกำลังรอความพร้อมเพ่อนึง สวยสวยทุกคนหละ สุดเบร,เรกกัะท่าผู้ชมนี่คือบรรยากาศนางรําพักเบรกหิวน้ําอากาศมันร้อนอะ่ะก็เลยต้องอพักแล้วก็ดื่มน้ํากันก่อนอีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ซ้อมในช่วงที่3นะครับอาจจะร้อนหน่อยกระหายน้ํากันก็เลยต้องพักพักเบรกนะครับพักก่อนอากาศร้อนใช่ไหมหิวน้ํา คินคับก็พักตามมิริยาบทไปก่อนนะครับรออีกสักครู่หนึ่งบอกประมาณ5นาทีก็จะได้ทำการซ้อมกันรำตเพื่อที่จะให้เกิดความพร้อมความสวยงามนะครับคิดว่า,าน่าจะเป็นประเพณีของสองกรานในวันที่1 3 14 1 5 16เดี๋ยวจะมีกำหนดการอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะนำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในวันจริงนะครับในระหว่างนี้คือฝึกความพร้อมให้ดูความสวยงามอ่อนช้อยของบรรดานางรำให้ได้จังหวะลงตัวกับสากกับเพลงฟังแล้วก็น่าชื่นใจแล้วก็เกิดความเพราะพลิ้งในด้านศิลปวัฒนธรรมของอชุมชนของบ้านเราก็คือเพลงเพื่อนบ้านประเพณี เริ่มอันเรนั่นเองนะครับคือกระงการานก็จะใช้เพลงเหล่านี้ประกอบเป็นประเพณีประจำปีของชุมชนชาวอีสานใต้โดยเฉพาะเขตบ้านปริงในชุมชนคนบ้านเราก็จะมีกิจกรรมเชเช่นนี้ตลอดตลอดกันนะครับจะเป็นทุกๆปีก็จะปฏิบัติประกอบกันกิจกรรมเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในวัดอารามแห่งนี้คือส่งน้ำพเสร็จก็จะมีการละเล่น การเริมอันเรนั่นเองของชุนชนคนบ้านติตงแตเ่เป็กยางเก่าที่ปัจจบัตนสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษสู่ลูกสู่หลานการสืบทอดกันมาจนถึงยุคปัจจุบันก็ยังไม่ได้ละทิ้งประเพณีสืบสานวัฒนธรรมเชกชนิดตลอดไปให้ให,ให้ให้เห็นลูกหลานจะได้เห็นแล้วก็ได้ซึมซับแล้วก็นําไปสืบทอดกันต่อๆไปไม่ให้เสื่อม ไม่สูญสิ้นทสัพย์สนไปนั่นเองก็คือการปรับเทนีสงคาญเริ่มอันรีนะครับผม